ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาร่วมกันนั่งสมาธิ แล้วก็ฟังธรรมในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะเจริญวิปัสสนาต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะ ก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่านได้ลองไปฝึกฝน และทำความเข้าใจกันมายังไงบ้างนะคะ คราวนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะคะ
โอ้โห วันนี้แม่นัทจะมีคนกล่อมนอนพูดไม่นอนเหรอเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอเจริญพระกรรมฐาน ขอฐานแห่งพระกรรมฐานอันข้าพเจ้าเคยบำเพ็ญตั้งแต่อดีต จงมาเป็นฐานกรรมฐานในปัจจุบัน ให้กรรมฐานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ข้ามพ้นบ่วงมารถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ในกาลชาติปัจจุบัน บัดนี้เดี๋ยวนี้ ผลบุญกุศลแห่งการศึกษาพระธรรม บุญกุศลที่สร้างสม แห่งทานศีลและภาวนา จงถึงแก่อาจารย์พ่อพันธุมคีริวัฒน์ คุณแม่สวลักษณ์เที่ยงธรรม พี่ปุ๊ พี่เจี๊ยบ พี่อดิศร คุณพ่อเสริมวิภาวิน คุณพ่อทองเจือเถรพัฒน์ คุณพ่อบัณฑิตบุญญาอมรรัตน์ บิดามารดา ผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์ ผู้เกื้อหนุนข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติ เทพยดาผู้คุ้มครองรักษาข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติ ตลอดถึงดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงอันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า ในภพใดชาติใดสมัยใด ดวงวิญญาณแห่งหมู่คนหมู่สัตว์ ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินเบียดเบียนไว้ในทุกภพชาติ ขอทุกท่านทุกคน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณจงได้รับบุญกุศล ท่านทั้งหลายทั้งปวง จงได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ ได้เคลื่อนไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าเจริญกว่าด้วยเทอญ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้านะคะ จัดวางร่างกายให้สบาย ทำใจให้สงบ ทำจิตให้ปลอดโปร่งนะคะ แท้จริง สิ่งที่เรียกว่าโลกทั้งหลาย ล้วนคืออายตนะในกาย ล้วนคือร่างกายของเรานี้เอง ลองทบทวนพิจารณาดูให้ดี กับความจริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เมื่อสองตานี้ ปิดสนิทด้วยเปลือกตา ภาพเบื้องหน้าไม่ปรากฏ เห็นแต่เพียงความมืดสนิทของเปลือกตา ในเวลานี้ หากผู้ที่เราคิดแค้นชิงชัง แสดงท่าทีใดๆ อันทำให้เราหงุดหงิด อึดอัดและขัดเคืองขึ้นมา เรานั้นย่อมไม่โกรธ ไม่หงุดหงิด ไม่อึดอัด เพียงเพราะไม่เห็น เช่นนั้น แท้จริงแล้ว ความโกรธก็ดี ความรักก็ดี ความชอบใจก็ดี ที่เราเคยโยนให้แก่ผู้อื่น โทษผู้อื่น ติเตียนผู้อื่น ว่าเพราะคนนั้น เพราะคนนี้ ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ ความจริงไม่ใช่เลย ความจริงความโกรธนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากลูกในตาของเรายังไม่ได้รับภาพนั้น เมื่อผัสสะคือการกระทบระหว่างตากับรูปไม่เกิดขึ้น จักษุวิญญาณคือการรู้ภาพเบื้องหน้าไม่เกิดขึ้น เวทนาคืออารมณ์จะเกิดมาจากที่ไหน ย้อนนึกถึงภาพที่เราเห็นแล้ว ขัดตาขัดใจ เป็นอาการมองด้วยความเหยียดก็ดี เป็นอาการแสดงกิริยาที่ทำให้เราไม่พอใจก็ดี เป็นอาการกิริยาที่บุตรแสดงต่อมารดา บุตรแสดงต่อบิดา บิดามารดาแสดงต่อบุตร สามีแสดงต่อภรรยา หรือภรรยาแสดงต่อสามี อันเป็นสิ่งที่เห็นแล้วขัดในตา ทำให้ขุ่นเคืองขุ่นข้อง แม้คนผู้นั้นจะทำสิ่งนั้นในเวลานี้ เวลาที่เปลือกตาของเราปิดสนิทลง ความโกรธจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราไม่รับรู้ถึงภาพนั้นเลย เช่นนั้นจะกล่าวได้อย่างไรว่าความโกรธนี้เกิดเพราะคนนั้นคนนี้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แท้จริงกลับต้องบอกว่า ความโกรธนี้เกิดเพราะตาเห็นภาพ เกิดเพราะรู้ภาพที่เห็น เกิดเพราะปรุงแต่งไปตามภาพที่เห็น ตาที่ว่าเห็นภาพนั้นของผู้ใด ก็ของเราเอง ภาพที่ว่าเห็นกระทบต่อสิ่งใด กระทบต่อในตาของเรานั่นเอง การรู้ภาพที่ว่ารู้ภาพได้ เป็นของผู้ใด เป็นของจักษุวิญญาณในจิตนี้เอง ความโกรธที่เกิดเป็นของผู้ใด เกิดจากจิตดวงนี้เอง ตั้งแต่ต้นจนจบ ความโกรธนี้ เกิดขึ้นเพราะตัวเราเอง เหตุใดจึงโทษผู้อื่น เหตุใดจึงโทษสิ่งอื่น นี่เองที่เรียกว่า อวิชชา เพราะความไม่รู้ครอบงำ จึงเข้าใจว่า คนอื่นสิ่งอื่น สร้างความรักความชังให้แก่ตน ทำความโกรธทำความขุ่นข้องให้กับตน แท้จริงไม่ใช่เลย แม้นเขาแสดงสิ่งเหล่านั้นอยู่ตรงหน้า แต่ไม่ได้ลืมตามอง จะโกรธได้อย่างไร ไม่โกรธเลยเพราะไม่เห็น แม้เขากำลังด่าว่านินทาอยู่ข้างหู แต่อุดรูหูไว้ไม่ได้ยิน จะโกรธได้อย่างไร ไม่โกรธเลยเพราะไม่รู้เรื่อง ความโกรธ ความชอบ ความรัก ความชัง แท้จริง ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะคนอื่นสิ่งอื่น แท้จริง เกิดขึ้นเพราะตนเอง เพราะมีตา เพราะรับรู้ภาพ เพราะปรุงแต่ง เพราะรับรู้อารมณ์ ลูกตาก็ของตนเอง อวัยวะรับภาพก็ของตนเอง ความคิดก็คิดเอง อารมณ์ก็สร้างเอง ของของตน สร้างอยู่ในรูปและนามนี้ทั้งสิ้น กลับโยนโทษผู้อื่น ว่าเพราะผู้อื่นเพราะสิ่งอื่น ช่างเป็นคนโง่เขลา เป็นผู้ถูกครอบงำด้วยอวิชชาโดยแท้ ลองนึกทบทวน ถึงเสียงที่ทำให้ตนหงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองโกรธเกรี้ยว แล้วค่อยๆใช้ปัญญา ลองพิจารณาดูให้ดีอีกครั้ง ถ้าเสียงนั้นเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่ในหูไม่มีแก้วหูรับรู้เสียง จะยังโกรธอยู่ได้ไหม ถ้าอย่างนั้นแท้จริง ความโกรธนี้เกิดเพราะเสียงของผู้อื่น หรือเกิดเพราะหูของตนเองกันแน่ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำความเข้าใจ เพราะมีหู เพราะมีคลื่นเสียง เพราะมีผัสสะ คือการกระทบ ระหว่างอวัยวะรับเสียงกับคลื่นเสียงนั้น จึงรับรู้เสียงได้ เพราะมีวิญญาณ โสตวิญญาณทำหน้าที่รู้เสียง เมื่อรู้เสียงได้แล้ว จึงปรุงแต่งอารมณ์ จึงปรุงแต่งความคิด หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งในกายนี้ขาดพร่องไป มีหูแต่หูหนวก มีอวัยวะรับเสียง แต่ไม่มีโสตวิญญาณรับรู้ ความโกรธจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ เสียงด่าว่านินทายังคงดังก้องที่โลกภายนอก แต่ในร่างนี้ ขาดอวัยวะเพื่อรับรู้เสียง ยังจะโกรธเพราะเสียงนั้นได้อยู่หรือไม่ ตกลงแล้ว ความโกรธนี้ เกิดเพราะผู้อื่นด่าว่านินทา หรือเกิดเพราะตนเอง เกิดเพราะหูนี้ เกิดเพราะการรับรู้หูนี้ เกิดเพราะการรับรู้เสียงนี้ เกิดเพราะการปรุงแต่งของจิตนี้ เกิดเพราะอารมณ์ของจิตนี้ ตกลงแล้ว ความโกรธ ความรัก ความชังนี้ เกิดเพราะตนเอง หรือเกิดเพราะผู้อื่นกันแน่ นี่เอง คือความจริงของโลกแห่งการเห็น นี่เอง คือความจริงของโลกแห่งการได้ยิน ในเวลานี้ หลับตาสนิท คล้ายหูดับสนิท ตาดับสนิท อวัยวะทั้งหมดคล้ายดับสนิทนิ่ง เงียบ อยู่ภายใต้ความนิ่งสงบ แม้โลกภายนอกเคลื่อนไหวอย่างไร ความโกรธหงุดหงิดอึดอัดจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ถ้าไม่ลืมตาขึ้นมาเห็น ถ้าไม่ถ่างหูไปฟัง ถ้าไม่ยื่นจมูกไปดม ถ้าไม่เอาลิ้นไปเลีย ถ้าไม่เอามือไปสัมผัส ถ้าไม่เอาใจไปคิด ความรักและความชังจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ โลกแห่งการเห็นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ โลกแห่งการได้ยินจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ โลกแห่งการรับรู้กลิ่น รส สัมผัสและความคิดจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ แท้จริง โลกทั้งหมดนี้ คือโลกแห่งความรัก ความชัง ความชอบและความไม่ชอบ ล้วนคือโลกของตนเองทั้งสิ้น เกิดในตน เกิดเพราะตน เกิดด้วยเหตุอวัยวะของตน แล้วเพราะเหตุใดจึงโทษผู้อื่นสิ่งอื่น หากจะดับความเกิดของโลก ควรดับที่ใด ควรดับอย่างไร ทำเช่นไร โลกแห่งการมองเห็นจึงดับสนิท ทั้งที่ลูกในตายังมีอยู่ โลกแห่งรักและชังทางหูจึงดับสนิท ทั้งทั้งที่หูยังดีได้ยินเสียง ทำอย่างไร โลกแห่งความรัก ความชัง ความพอใจและความไม่พอใจ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงดับสนิท ทั้งที่ร่างกายยังมีอวัยวะรับรู้สัมผัสได้อย่างชัดเจน ใช้ปัญญาค่อยๆพิจารณา ค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆเข้าถึงโลกแห่งความเป็นจริง อันก่อให้เกิดอารมณ์ทั้งปวง รัก ชอบ ชัง ใดๆ ในร่างนี้ ใช้ปัญญาของตน ค่อยๆสาวหา ขุดคุ้ยค้นหา โลกแห่งความเป็นจริงของการมองเห็น ของการได้ยิน ไม่จำเป็นต้องพิจารณาทีเดียวครบทุกอายตนะ พิจารณาเพียงเฉพาะบางอายตนะ ที่รู้สึกว่ารับรู้ได้ชัดเจน และเข้าใจได้ชัดเจน จากนั้นจึงอนุโลมสู่อายตนะอื่น และพิจารณา ถึงอายตนะคือใจ การรับรู้ทางการคิดและอารมณ์ด้วยนะคะ ในเวลานี้ ขอเชิญทุกท่านใช้กำลังของสมาธิและวิปัสสนา เพื่อเข้าถึงโลกแห่งความเป็นจริงของการมองเห็นของตน เห็นเหตุที่แท้จริง สาเหตุทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ ล้วนเกิดและดับอยู่ในร่างและจิตของตนทั้งสิ้น